นะครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Nyno Channel นะครับ วันนี้ก็เราจะมาเล่นแมตช์จัดอันดับกับชุดที่เราเพิ่งสุ่มเมื่อ 30 นาทีที่แล้ว ผู้สุ่มอีกละ เราซื้อมาในราคาที่ถูก ปะ เรา จะไปลงพีคอวดคนกัน ก็ไม่อยากจะอวดสักเท่าไหร่หรอกนะ เจอห้องแล้ว โอ้ย โทรศัพท์ไม่โหลดนานจังวะ ดื้อดื้อมาแล้ว พอดีว่าผมไม่ใส่ skin ปืนมาแต่ชุดก็เท่นะครับ แม็กซิมมองกล้องหน่อย วิววิว นี่อ๋อ มีหมากรีดแตกอยู่ข้างล่างนะ อันนี้ผมขึ้นมาถ่ายคลิปข้างบน ตุ่มตัดมาแล้ว นี่ทางไปถึงพีคเลย เนี่ยโคตรตรงอ่ะ ถึงไอ้ตรงที่ผมปักเป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวรอดูกันพอถึงพีคคนลงจะเท่าไหร่ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ17นิ่ง นิ่ง นี่ เริ่มแล้ว ผมไม่ดูแล้ว เดี๋ยวลงไปเก็บของตามเขาไม่ทัน ดูที่แมปแทนกัน มีข้างหน้าหนึ่งตี้ เฮ้ย เรียกหนึ่งตี้เนี่ยวะ เห็นแค่คนเดียว ก็บ้านหลังนี้เหมือนจะมีคนลงเหมือนกันครับ แต่ผม ต้องเข้าไปเอาของก่อน จะไม่มีใครมาดูชุดเลยเหรอ มีอยู่ตรงนู้นหนึ่งคนแน่นอน ยิงใครอยู่ผมก็ไม่รู้ เพราะผมไม่ใช่เขา ก็อาจจะมี frame rate ตกบ้างนะตอนเนี้ย ก็ขออภัยด้วยนะ ที่ถ้า frame rate ตกอะ่ะ มันตกอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้นะ คือได้ชุดใหม่มาก็เลยจะให้ภาพมันสวยเต็มประสิทธิภาพนะ ก็เดี๋ยวพอ render เดี๋ยวก็ให้มันออกมาเป็น660 frame rate ละ อย่ามานะเดี๋ยว M60 เป่าหัวเลยนี่ บ้านนี้เหมือนจะยังไม่มีใครเข้า สกาแทน AK โอเค มี ice wall ด้วย ไม่เจอ ice wall มานานละ MG มีปืนไหนใช้ไหมไม่มี ต้องการกระเป๋า ด่วนด่วน ไม่มีกระเป๋าอยู่ไม่ได้ อ๋อไอที่เราทิ้งปืนไปนี่หว่า แต่ไม่มีใครมาดูเซอร์ skin แสนสวยของฉันเลยเหรอ ไม่ใจร้ายกันจัง UMP drop เยอะเนาะ คือ UMP เป็นปืนที่ดีนะ แต่ พอเรายิงมันใช่ ทำไมผมพูดแบบนี้วะเนี่ย แต่พอเรายิงใช่ไหมคือมันจะปืนไอ้ลูกมันอะจะไม่ค่อยโดนตัว เพราะว่าพอยิงไปเรื่อยๆอะนะเดี๋ยว อยู่ไหนจ้า UMP เดี๋ยวจะทดลองให้ดู เนี่ยดูนะ ผมจะลอง UMP ยิงให้ดู ดูที่เป้านะ เนี่ย เห็นปะมันจะยิงไม่โดนอ่ะ เนี่ย ข้อเสียอันดับหนึ่งเลย <sighs> มารีวิว skin แล้วมาคุยอะไรกับ UMP เนี่ย นี่ยาเป็นอะไรที่จำเป็นมาก มาเช็คทาง มีกล่องเสริมเกราะอยู่ข้างล่าง แต่เหมือนผมจะยังไม่ได้เกาะ งั้นก็ข้ามไปก่อน เสียวว่ะ ใส่ skin เทพมาด้วย เดี๋ยวเขาจะเห็น ทิ้งสกาแล้วกัน กระสุนในอาทิ้งอันหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปหา SMG ก่อน โอ้แต่ SMG บ้านนั้นเราทิ้งไปโคตรเยอะเลยนะ ไอ้นี่ที่เราทิ้งไป กับระเบิดก่อน3มีเกาะเริ่มอุ่นใจขึ้นหน่อย มี MG อยู่อันนี้ ยังไม่ได้หรอ เราทิ้ง30เราหยิบอันนี้30โอเค ค่อยสมดุล โอเค scope L4 X4 ไม่ใช่ L4 RV กำลังถ่ายทอดสด ไม่เล่นเว้ย เฮ้ย กระเป๋า L2 yes ต้องเก็บกระสุนต้องเก็บกระสุน ยิงทำไมวะ กระสุน SMG ยิ่งน้อยอยู่ด้วย เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านนั้นไปเอาก่อน บ้านไหนนะ เอากล่องสืบกล่องมา อย่ามานะ frame rate อย่าตกดิ ตายไปรอบนึงแล้วเนี่ย ตอนนั้นถ่าย 4v4 ไว้ frame rate ตกเกินเอามาเอาไม่ได้เดี๋ยวคนดูตาบอด เวอร์ไปเปล่าวะ ไหนเอ่ย SMG เอาทิ้งไว้ ตรงนั้นน่าจะมีอยู่ แต่เดี๋ยวค่อยเอา จำได้ว่าข้างบน เต็มอีกแล้วเหรอวะ เท่านี้น่าจะพอละ แล้วก็มีคนนึงอยู่ตรงนู้น ขอเล็งดูมันอยู่ไหน โอ้มันน่าจะอยู่ไกลมากเลยนะ อ๋อ มันอยู่บ้านล่างแน่เลย ก็ที่เห็นว่าผมเติมครั้งนี้ ผมเติมแค่100เดียวนะ ตอนแรกก็เกือบจะไม่ได้แล้วล่ะ ก็ถ้าใครอยากให้ผมใส่ชุดเทพๆ ไม่ต้องใส่ชุดนี้ชุดเดียวก็ donate มาได้เลยนะครับ <laughs> 0868438695 True Money Wallet ครับ โทรมาไม่มีใครรับหรอก ตอนนี้ลูกกระสุนค่อยสมดุลกันหน่อย ปืนนี้ผมไม่ใช้เยอะมากหรอก I'm feeling you, you can be. ผมก็รู้นะเวลาอัดคลิปแบบให้ภาพมันชัดเหมือนเล่นในคอมอ่ะ แล้วโทรศัพท์เราจะแฮง ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก เพราะเครื่องสเปคก็ไม่ได้สูงมาก จะเก็บพื้นที่ได้ประมาณ32 จิกเอง โคตรน้อยเลย เนี่ยโหลด Free Fire มานี่ก็กินไปเกือบ2 จิกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป วงบีบยัง วงบีบแล้ว เราไปลงสี ลงสีหันไปอีกทางนึง ผมเชื่อว่าลงสีน่าจะไม่ค่อยมีคนลง นะ แต่เมื่อวานนี้ลงสีโคตรเดือดเลย ลงเป็น10คนอะแล้วพีคคือว่างมากอะ แล้ววันนั้นตัดสินใจไปลงโลกสีอะ เฮ้ย Be you can be วิ่งไป วิ่งไป เครื่องดูวงปะ ถ้าวง จะไปดีไหมวะ <sighs> ตัดสินใจยากซะเหลือเกิน เวลาถ้าเราทำอะไรอยู่นิ่งๆเนี่ยเราต้องทำท่าทาง กลับไปพีกัน กลับไปแคมป์อยู่บ้านชั้นสอง ตรงนั้นยังอยู่ในวงไหม เอ้า ยังไม่กดเลย มันพามาแล้วอ่ะ มาก่อนกันเผื่อมีของอะไรดี คงไม่มีใครดักยิงใช่ไหม ดักยิงเออฟันให้คอขาดเลย อุ้ยอะไรวะนั่นอ่ะ เอ้ย ยังไม่กลับ ยังโอเคเดนเจอร์หายไปแล้ว เน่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 กลับดีไหมเนาะ ยังไงมันต้องมีคนเหลืออยู่นู้นแน่นอน อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห เกือบมองไม่เห็นแล้วไหมน่ะ ทำบ้าเลยวะ อ๋อ คือมันมาฟาร์มของใช่ไหม กระสุน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยา ยา ยาด่วน ตรงนี้เดือดจัด ตรงนี้เดือดจัด เพิ่งมานะ เอา NG ลงก่อน เอายาขึ้น ไอวอ ไอวอ ไม่โย่วะ อยู่ไหน โอเค ก็ไปฝึกโซฟีสไตล์มาแล้วยิงหัวแม่นก็อย่างเงี้ยครับ ข้อดีของโซฟีสไตล์ แล้วก็มีกล่องซ่อมเกาะ อะไรมาจากคอมพร้อมขนาดนี้ ไอวอล อุ้ย นี่ดองไอวอลว่ะ เราจะหาทางลงกัน น่าจะต้องตรงนั้น มีเครื่องดูวงแล้วช่างมัน วงสุดท้ายน่าจะอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย เอาอินเทอร์เรื่องมาก่อน HP มันไม่เต็ม มันตายอยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ จำไม่ได้แล้ว ก็จะไปดูศพมันสักหน่อย เดี๋ยววิ่งดูไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอนะ นี่ปะเออ มีการระเบิด ว่าไม่ต้องกันศัตรูแล้วก็หยิบอันนี้ขึ้นมาใหม่ เราไม่เอานะปืนพกอะมันเป็นอะไรที่กากมาก มา หลังจากที่เรา อย่านะ ถ้าใครจะเดินมาเก็บของ ก็น่าจะต้องผ่านอันนี้มาถ้ามาจากฝั่งนู้นอะ มาเอามาอีกอันหนึ่ง เพื่อจะทำอะไรได้ บอกว่ามันจะไม่เห็นนะ <laughs> อันนี้วางเล่นๆนะไม่ได้จริงจังนะอย่าบอกว่าโง่นะอันนี้วางเล่นเฉยๆเพราะมันไม่น่าได้ใช้อะไร AirDrop ใช้ได้ยัง โอเคใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราหาที่เรียกก่อน เราต้องอยู่นอกวง ตรงนี้หยุดเดือดแล้วใช่ไหม ไปอยู่ตรงถนนเนี่ยจะได้กินเห็ดด้วย